แร่ที่มีมูลค่ามากกว่าทองคำมีอยู่หลายชนิด โดยมูลค่าเหล่านี้ขึ้นอยู่กับความหายากความต้องการในอุตสาหกรรมและปริมาณที่มีในธรรมชาติต่อไปนี้คือแร่หรือโลหะมีค่าบางชนิดที่โดยทั่วไป มีมูลค่าต่อกรัมหรือออนซ์สูงกว่าทองคำ 1. แร่โรเดียม โรเดียม ราคา สูงกว่าทองหลายเท่าตัว บางช่วงทะลุ 20,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ คุณสมบัติ เป็นโลหะกลุ่มแพลตินัมใช้ในการทำแอร์ catalytic converter ในรถยนต์ หายากมาก ผลิตได้น้อยกว่าทองคำมาก 2. แร่แอร์พลเลเดียมอปัลลาเดียม ราคา เคยแซงหน้าทองคำในบางช่วง คุณสมบัติ ใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ เป็นโลหะในกลุ่มแพลตินัม 3. แร่แพลตินัม แพลตินัม ราคา ใกล้เคียงหรือสูงกว่าทองคำในบางช่วง คุณสมบัติ ใช้ในอุตสาหกรรมอัญมณีเครื่องยนต์อิเล็กทรอนิกส์ 4. แร่ไอโอไลท์สีฟ้าหรือเบนิโทอาไลท์ เบนิตอยต์ คุณสมบัติ อัญมณีหายากจากแคลิฟอร์เนียมีมูลค่าต่อกะรัตสูงกว่าทองหลายเท่า หายากมาก เจอในที่เดียวในโลก 5. ทัฟไฟต์ ทาไฟต์ ราคา สูงถึงหลายพันเหรียญต่อกะรัต คุณสมบัติ อัญมณีที่หายากกว่าเพชรหลายพันเท่า สรุป โรเดียม โรเดียม คือโลหะที่มีมูลค่าสูงที่สุดต่อหน่วยน้ำหนักในโลกณปัจจุบัน ข้อมูลล่าสุดปี 2025 โดยมักจะมีราคาสูงกว่าทองคำหลายเท่าตัว